สามสองหนึ่งไปแล้วก็จะดีเหมันกันเด็ดเด็ดพวกช้างอีกหนึ่งครับบวกเงินบวกหนึ่งแจงปันอะไรบวกเรียงเดียวเลยเฮ้ยดูนี่วิตเกีวิจเกียนอ่ะแย่จริงไงได้ปีซีมาทำไมได้พี่ถอดแต่แล้วไปไว้ในห้องพี่แล้วพี่เอากดเล่นทั้งวันไป มันพาจะตายอย่าตกใออกใครแม่งม่งชนเลยมีดมหาวิมย์โอ้ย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 โดนอัพที่มัดแล้วไปลยเอาคือไม่ได้ตั้งใจด้วยนะแกปาดมางี้ผมหลบไงอ่ะเอ้ยมันแหลลายพี่อดีนะผมไม่ตามไป้ิโตไม่ชนอีกโดนอะไรยังไม่ได้ชนอะไรเลยไอรถช้าลบรถช้าบ ไม่ใช่เนอะแป้งผมเห็นในภาพแป้งชนน้ชรถมหาโหไม่ดูนะไม่ชนนะโหเข้ามาเลนในอะไม่มีรถเลยไม่อะไรอะเลือหรอเขาเหลืองแม่งมาสปอนใต้รถกูเนี่ยโอ้โหดูดินี่คืออะไรอะโอ้ยดูในสุดเลยผมบอกเลย